สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Origin เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็มี ID หลุดจำนำมาอีกหนึ่ง ID นะครับผมบอกเลยว่า ID นี้เนี่ย นะครับสนนราคาไว้ยืนพื้นที่ 30 ใบเทานะครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันมีอะไรยังไงใดๆบ้างนะครับผมแล้วก็ใครสนใจเสนอราคาต่อรองนะครับยังไงก็ inbox มาได้ที่เพจเลยนะครับผม โอเคนะครับก่อนอื่นเลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับใคร ที่มองหาร้านเติมเกมนะครับยังไงก็ฝากร้านเติมเกมนะครับผม ZGoDH ด้วยนะครับผมบริการเติมเกม Ragnarok Origin และเกมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับถ้าสนใจเติมเงินเกมไหนนะครับก็กดที่ลิงก์ใต้ได้เลยนะจ๊ะที่สำคัญนะครับทาง ZGO เนี่ยนะครับก็ยังมีระบบเติมเงินอัตโนมัติผ่านทางหน้าเว็บไซต์ด้วยนะครับผมก็ไปใช้บริการกันได้ โอเคทีนี้ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าก็เป็นน้องๆต่านเหมือนกันนะครับผมสำหรับ ID นี้ นะครับก็ยิงได้ทางอิสระเสรี MVP เก็บง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากนะครับผม ไป เริ่มที่ทางซ้ายบนก่อนเลยนะครับผม status นะครับอัพแบบนี้นะครับก็ต้องดูว่าคุณจะไปยิงบอสยิงฟาร์มอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องไปเซ็ตของตัวคุณเองนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะที่ผมเปิดให้ดูนะครับพลังตรงนี้อยู่ที่377กว่าน่าจะ38ด้วยนะถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเฟืองอะไรให้ครบนะครับ เรามาดูครับอันนี้คือยืนเฉยๆนะครับผมยืนเฉยๆ SPD 500 อยู่แล้วนะครับเวลายิงนะครับผมนี่นะครับ damage bonus P damage bonus นะครับเจาะเกาะเท่านี้ครับนี่ PVP PVE เท่านี้ครับ แล้วเดี๋ยวก็ไปดูพวก ของอย่างอื่นนะครับเราดูที่ power ก่อนนะครับ ตอนนี้ปลดที่375ไปนะครับยังไม่ถึง38นะ375,000นะตอนนี้อยู่ที่ 377,770 นะครับผม อีกนิดนึงก็38นะครับผม เราจะเริ่มจากข้างบนนี้ก่อนเลยนะครับ watching นะครับดูครับในส่วนของ ประดับ ไม่ใช่ในส่วนของ costume เฮ้ยหูอย่างเท่เลยว่า costume ใหม่ เอาเรื่องมีให้คุณแรกครับนี่375นะครับผม ในส่วนของเพชรก็มีอยู่ 6,300 นะครับ แล้วก็ แต้มสุ่มนะครับในสำหรับการ์ด rare เนี่ยดูเดี๋ยวมีอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 4,620 นะครับผมใกล้แลกได้แล้วนะครับผม ข้างบนนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ ลองดูครับสำหรับยอดเติมของตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ากับเงินที่เติมไปนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ 226,170 นะครับแล้วก็มีเติมส่วนของตอน Open Beta ด้วยนะครับอีกประมาณ 40,000 นะครับแต่ว่าก็ดูตรงนี้แล้วกันนะครับ นี้ นะครับไปดูตรงไหนต่อ reward ตอนนี้มีอะไรเหลืออยู่บ้างนะครับ ตามนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้เติมแล้ว ไม่ได้เติมแล้วนะครับ รายเดือนก็ไม่ได้เติมแล้วนะครับ <coughs> VIP นะครับมันเหลืออยู่9 day นะครับ redeem ยังไม่ได้ผูกนะครับผมยังไม่ได้ผูก account skill นะครับจริงๆ skill ตรงนี้ไม่ต้องเปิดให้ดูก็ได้นะเพราะว่ามัน ยังไงก็เดี๋ยวคุณก็ไปรีเป็นแบบของคุณอยู่แล้วถูกป่ะ ตามสไตล์ แล้วก็แพ็คอันนี้ก็ไม่ได้ดึงนะครับ พาอยู่ พวกกิจกรรมนี่คงไม่ต้องดูมั้งไป นะครับเรามาเริ่มนี่เลยดีกว่าขวาล่างเลยดีกว่าครับแฟชั่นนะครับผมแฟชั่นหมวกข้างบนมีอะไรบ้าง นี่ครับ ดูนะครับตัวนี้ costume ค่อนข้างจะแน่นนะนี่กำลังจะเลเวล19แล้วนะ ไปครับไปครับอันนี้แค่หมวกอย่างเดียวแล้วเนี่ย นี่ตามนี้ครับต่อไปหน้าครับ ใส่หูเอลอยู่ด้วยนะ โอ้ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่ ปากครับ หลังครับ เสื้อ ตามนี้ครับ เลเวล18ต่อมาก็เป็น ในส่วนของ guild skill นะครับดู guild skill ก่อนเลยครับนี่ครับ105 105 105นะครับ105 105นะครับ PVE 40ครับแล้วก็ PVE ป้องกันนะครับ26ครับแล้วก็ ค่า PVP เนี่ยกำลังจะเลเวล40นะครับป้องกัน25ครับ ต่อมาก็ อันนี้ครับ Achievement นะครับพวก Adventure นะครับอยู่ที่ประมาณนี้Medal ครับเรามาดู Medal นะอันบนก็คือ 5,500 อันล่าง 7,680 นะครับ ก็จะเป็นนี่อันแรกนะครับ41นะครับอันที่2 43ครับ แล้วก็อันสุดท้าย20ครับแล้วก็รองลงมาก็อย่างละ15 15 15ต่อไป Medal อันล่างครับก็จะเป็นเลเวล18 15 17 18นะครับผมแล้วก็17 16ประมาณนี้ครับสำหรับ Medal ข้างล่างนะ แล้วก็ยังเหลือแต้มอยู่อีกเกือบหมื่นนะ ต่อไปก็จะเป็น สัตว์เลี้ยงแล้วกันนะครับ โอ้ ซามูนี่ บอกเลยว่าขั้น8นะครับผม สำหรับตัวนี้นี่ซามูขั้น8นะครับวาคิลี่ขั้น3นะครับวาคิลี่เนี่ย จริงๆแลกเศษเอาก็ได้นะ น่าจะเป็นขั้น4แล้วนะครับโอ้พลัง power ก็แสน นะครับซามู130,000แล้วก็ ซาโฟนะครับขั้น10ครับโซฮีขั้น10ปลาหมึกขั้น10ครับ ส่วนใหญ่จะขั้น10หมดนะครับผมแล้วก็มีกระต่ายด้วยนะครับ ตามนั้นครับ ก็คือยิงสายตรงมาเลยตัวนี้ เกิดมาสไนนะครับเรามาดู title ครับ title ตอนนี้ก็จะเป็นดาวแดงแล้วนะครับผมตัวนี้จะเป็นดาวแดงแล้วนะครับแล้วก็ขาดอีก13อันก็จะเป็น2ดาวแดงนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของออฟของอาวุธนะครับผมออฟของอาวุธ อาวุธเทพ ไปครับ นี่เลย แล้วก็ม้านะครับผมพาหนะมีอะไรบ้างครับนี่มีตามนี้ครับ นี่เลยตามที่เห็นเลยครับรถกระบงกระเบนนะครับผม แล้วก็เลเวลอยู่ที่27นะครับกำลัง28แล้ว แล้วก็ stat นะครับก็หยอดครบแล้วนะครับ600/600นะครับ มะละกอเหลืออีก308อันนะครับเอาไปกดเล่นได้เลย ไลฟ์ skill ก็ไม่ต้องดูนะเลเวลเต็มหมดแล้ว ทีนี้เรามาดูการ์ดครับมาดูครับมีอะไรบ้างตัวนี้ งูดำ3ดาวนะครับผม แล้วก็พวกเสือเนี่ย3ดาวเอางี้คุณดูเองแล้วกันผมจะเลื่อนให้ดูเฉยๆแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นออกสเกลการ์ดเบิลนะครับออก อาร์เชอร์นะครับผมก็3ดาวหมดแล้วนะครับหมาดำ3ดาว2ใบโอ้มีการ์ดโอบารอนด้วยนะครับผม มีการ์ดโอบารอนด้วยนะครับโอ้สเกล3ดาววัว3ดาวครับผม แล้วก็ไฮด้าเนี่ยนะครับผม2ดาวกว่า แล้วก็กอบบินครับ แมงแดงนะครับผมมีแมงแดง3 บา3ดาว2ใบนะครับเอาไว้ลงพวก GOC นะ ตั้งแต่ยาก Nightmare ขึ้นไปนะครับผม นี่ก็คือการ์ดที่ส่วนใหญ่แล้ว Awake นะครับผม นะการ์ดปลาหมึกครับ โอเคนะครับก็นี่จะเป็นส่วนการ์ดที่ใส่นะครับทีนี้เรามาดูขนนกครับ อันนี้ก็คือขนนกนะครับตัวนี้นะครับ tier 9ครับขนนกโจมตี เราดูแต่โจมตีก่อนนะขนนก tier 9ครับ tier 9หมดนะครับ อันนี้ก็9ครับ อันนี้ก็9ครับขนนก tier 9ทั้งหมดนะครับโจมตี ต่อไปก็คือขนนกป้องกัน3ครับ3ครับ3ครับเท่าตัวผมเลยเว้ย อันนี้2อันนี้2 3 3 3 3 2นะครับ2 3 3 3 2 2นะครับก็ถือว่าเยอะนะ แล้วที่สำคัญนี่เป็นขนนกขาวแล้วนะ ขนนกขาวแล้วนะ ก็ตามนั้นครับ นี้เราไปดูรูปปั้นครับรูปปั้นเป็นไงบ้าง รูปปั้นก็แน่นอนเต็ม15หมดอยู่แล้ว แต่อยู่ที่ว่าเขาจะเคาะ status หรือเปล่าถ้าเกิดว่าเขาไม่เคาะแปลว่าเขาไม่ได้ใช้ เขาก็เลยไม่เคาะนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเลเวลเต็มหมดแล้ว โอ้นี้18แล้วนี้เต็มเลเวล18ครับ อันนี้เอาเรื่องอยู่นะ โอ้ ผมก็กดรูปปั้นทุกอันแล้วครับยกเว้นรูปปั้นแดงนะ ยกเว้นรูปปั้นแดงครับก็ถือว่าเดือดอยู่ ทีนี้ เหลืออะไรครับรูนนะครับรูนเป็นยังไงบ้างดูครับโอ้วันนี้ใส่รูนนี้อยู่ ใส่รูนเม็ดนี้เลเวล2อยู่นะครับอันนี้คือมันบอกว่ามันฟาร์มนะ ถ้าเป็นบอสจะเป็นยังไง อ๋อบอสจะเป็นเซตนี้ ตึ๊ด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  ทีนี้เรามาดูเลเวลนะครับตอนนี้เลเวลของ rune จะอยู่ที่14นะครับผม มี rune อะไรบ้าง rune อาชีพครบทุกอันนะครับผม rune snipe ล่อไปเลเวล22ครับ แล้วก็อันนี้คือ rune ข้างล่างครับน่าจะมีทุกเม็ดเลยนะ มี rune ทุกเม็ดเลยนะครับยกเว้นอันนี้อันเดียวตอนนี้ ที่สำคัญนี่ก็ทำเลเวลสูงนะ rune ฟ้าเลเวล30เลเวล30เลเวล30เนี่ยเลเวล20กว่าทั้งนั้นเลยครับ rune ม่วงมี15ด้วยนะครับ rune ลดเลือด ก็ตามนี้ส่วนที่ใส่ก็น่าจะสลับเอา นะครับแล้วแต่ชอบนะครับ ก็ครบไปนะครับ ทีนี้เรามาดูครับ อุปกรณ์ในตัวครับ หมวกนะครับ พวกแฟชั่นเนี่ย บวกเกิน10หมดนะอ๋อมีเสื้อเดียวที่บวก9นะครับ ที่เหลือบวก10บวก11หมด นะครับ แล้วก็ เสื้อ ที่ไม่ใช่แฟชั่นนะ เสื้อชุดเกราะครับ เป็นเสื้อรองเท้าผ้าคลุมเนี่ย ก็บวกขึ้น12 13นะครับ อาวุธบวก16ครับ ประดับบวก15สองข้างนะครับผม ทีนี้เรามาดูออฟแมวกันครับ ออฟแมวของหมวกครับ เป็นอันนี้ครับ นี่ PADK 3 เปอร์นะครับ Sharp Battle นะครับผมในส่วนของหน้านะ Sharp Battle Level 3 ปากก็ Sharp Battle Level 3นะครับ เสื้อนะครับ Sharp Battle Level 2นะครับ มี Shining รออยู่ด้วย อาวุธ Sharp 4นะครับ โอ้ เดือดจัด อาวุธ Sharp 4 ลัก ผ้าคลุมนะครับ รองเท้าก็ลักนะครับผม ประดับ Sharp 4อุ้ย แม่ง Sharp 4 Sharp 5ว่ะ ออฟเดือดนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้นะครับผม ราคา30ใบเทานี่ ผมบอกเลยว่าไม่เกินแน่นอนครับ บอกเลยว่ามันถูกมากครับ ขายโคตรถูกเลยครับ นี่เด็ก666ครับผม ออฟแมวสวยนะ กระเป๋าก็ออฟ PADK 3 เปอร์นะครับผม ประดับบวก15สองข้าง นะครับ แล้วก็มีการ์ดบอสด้วยนะครับ และที่สำคัญออฟแมวนี่เดือดจัดเลยครับ Sharp 5 Sharp 4นะครับผม Sharp 4 Sharp 4 Sharp 5ก็ตามนี้ครับสำหรับออฟแมวนะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ แต้มที่เอาไว้ลง TOC นะครับ season ตัวนี้อยู่ที่134ครับ ค่ายิงนะ ส่วนค่าป้องกันอยู่ที่130นะครับ ก็ Element Chaos เนี่ยจะอยู่ที่เลเวล17แล้วนะครับผม โอ้ก็เยอะนะ เยอะมากครับผม โอเคนะครับ ก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว นะครับ ประมาณนี้น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับผม โอเค ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ ใครสนใจก็อย่างที่ผมบอกครับ สนใจจะรับน้องไปดูแลต่อก็นั่นแหละครับ30ใบเทานะครับ ลองทักมาได้นะครับ ที่หน้าเพจผมนะครับ ทักส่วนตัวมาก็ได้ครับ โอเค ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครนะครับที่มองหาร้านเติมเกมนะครับ ยังไงก็ฝากร้านเติมเกม ZGoTH ด้วยครับผม บ๊ายบายจ้ะ จุ๊บๆ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ